นอนมองแบบ ทะเลภูเขานะคะพี่และลากูน
มือจะโดนน้อง
ขอโทษค่ะ โอ้หนูกลัว
เออก็บอกเกาะไว้เลยไม่มีปัญหาไป
ไม่ได้เมื่อยไม่ได้อะไรนะแต่กลัวมากแล้วเข้าฝั่งนี้
ใช่
แล้วเราไปลอยตัวอีกฝั่งหนึ่ง
ใช่ครับใช่
เขาไม่กลัวหรอกเขามาจากสี่จังหวัดภาคใต้เขาพกระเบิดมา เราพูดปืนยังน้อยไป
ไปดีกว่า
ไปดีกว่าเขาบอกว่าไปดีกว่า
feel good มากๆเลยใครไม่เคยมาก็แนะนำว่าให้ต้องมาลองดู ดีเวอร์ สวัสดีค่ะแฟนเพจลองดูทุกคนนะคะเรามาถึงที่สนามบินดอนเมือง ขออนุญาตสัก2 วินาที ตอนนี้นะคะเราก็เข้ามาด้านในเรียบร้อยแล้วนะคะเราก็กำลังจะไปเกตที่เราจะขึ้นเครื่องกันนะคะก็คือ เราจะไปของสายการบินแอร์เอเชียนะคะต้องไปรอที่เกตที่51เพราะฉะนั้นเราไปรอกันก่อนเลยดีกว่าอันนี้ก็ซื้อของตุนกินเรียบร้อยแล้วนะคะกับเช้านี้และเดี๋ยวเราไปเจอกันที่กระบี่ไปเลย และตอนนี้นะคะหมอก็มาถึงที่สนามบินกระบี่เรียบร้อยแล้วนะคะและเดี๋ยวเราได้ติดต่อกับทัวร์ที่เขาจะพาเราไปล่องเรือกันนะคะโดยทีมนี้นะคะเราก็ต้องขอขอบคุณบริษัท Smile Thailand Tour นะคะที่เขาเอื้ออำนวยในการล่องเรือเขาก็จะพาเราไปเที่ยวกันวันแรกของปอนะคะก็คือวันนี้นะคะเราจะไปทัวร์4เกาะด้วยกันด้วยเรือหางยาวแบบเหมาเหมานะคะและเดี๋ยวเราไปเจอกันที่เรือกันเลยดีกว่าไปเลย และตอนนี้นะคะเราก็ขึ้นรถตู้เรียบร้อยแล้วนะคะโดยทัวร์ของพี่เขาเนี่ยก็จะมีบริการรับส่งนะคะที่สนามบินด้วยนะถ้าเรามาถึงแล้วเขาก็จะ แบบให้เบอร์ติดต่อมานะคะว่าที่รถตู้เขาก็จะมารอนะคะ อันนี้เราก็จะไปขึ้นกันที่ท่าเรือเคียงทะเลนะคะเป็นท่าเรือที่ทางบริษัทเนี่ยเขาจอดอยู่ที่นั่นนะคะจะผ่านชุมชนบ้านเกาะกลางนะคะแล้วก็เห็นวิวเขาขนาบน้ำด้วยนะคะเดี๋ยวเราไปรอดูกันว่าจะสวยขนาดไหนเป็นครั้งแรกที่เรามาเที่ยวกระบี่แบบลองดู เจอกัน
เราจะพาไป
พิเศษ
inspection ด้านโน้น
อ๋อจ้ะ
ใช่ สัญลักษณ์เมืองกระบี่ด้วย
อ่า
น่าจะสังเกตนะตราสัญลักษณ์ประจำจังหวัดกระบี่อะจะมีในส่วนของเขาขนาบน้ำแล้วก็จะมีกระบี่ไขว้
อ่าฮะ เขาอ่าฮะ อ่า
เดี๋ยวเราจะไปดูว่าทำไมเขาถึงเอาไอเนี้ยไอสัญลักษณ์กระบี่ไขว้กับภูเขาขนาบน้ำเนี่ยมาเป็นตราสัญลักษณ์นะ
อ๋อไปค่ะเดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกัน
ไป
ไป
ครับ
ลองดู <laughs>
ระวังลื่นนะตรงนี้นิดนึง
ขอบคุณครับ โดยปกติโปรแกรมเราก็จะเป็นช่วงเช้าใช่ไหมคะแต่อันนี้เราเป็น
ครับส่วนใหญ่เราจะสตาร์ทประมาณ9 โมง ประมาณ6 ชั่วโมง
อ๋อใช่ล่องเรือนี่ใช้เวลาประมาณ6 ชั่วโมงเลยเหรอคะ
คือหมายถึงว่ารวมเวลาทั้งทริปรวมเวลาเดินทางรวมเวลาอยู่บนเกาะรวมเวลาดำน้ำประมาณ6
ทั้งทริป อ่า
ชั่วโมง
โอ
แล้วก็กลับมาถึงตรงนี้ประมาณบ่าย
้
3
บ่าย 3
ใช่ครับ
อันนี้ก็คือจะเป็นเรือใหญ่ที่ไปทัวร์สี่เกาะเหมือนกัน
ใช่ครับ
อ๋อเราสามารถเลือกได้ใช่ไหมคะว่าเราจะไปไหน
หรือว่า หรือว่าบางกรณีเขาจะเหมาไปเกาะพีพีก็ได้
โดยใช้เรือนี้
ครับ
อ๋ออันนี้สำหรับ100ที่นั่งอันนั้นสำหรับ70ที่นั่ง
ใช่ครับ 70 ครับ
สำหรับไปได้ทั้ง4เกาะแล้วก็พีพี
เกาะพีพี
อ๋อมีชั้นล่างตรงนู้นด้วยอันนี้ก็จะเป็นข้างบนนะคะแล้วก็
ครับข้างบน
แล้วแต่ว่าใครจะชอบนั่งแบบไหนชมบรรยากาศด้านบนหรือด้านล่างนะคะ
ใช่ คือไปถ่ายรูปหัวเรืออะไรได้หมด
ไปเดี๋ยวเราลงไปดูด้านล่างกันนะคะอันนี้เป็นลำใหญ่ ถ้าตัวใหญ่ก็ต้องคิดนิดนึงเนาะ <laughs> มันจะลงลำบากนะ ข้างล่างก็จะแบบไม่ร้อนมากนะคะ
มันจะมีพัดลมด้วยครับ
อ่าฮะ
มีพัดลม
ก็ตอนนี้นะคะปอก็ ลงจากด้านบนมาด้านล่างเนาะเขาก็จะมีหน้าเรือสวยๆแบบนี้นะคะให้เพื่อนๆทุกคนเนี่ยได้มาถ่ายรูปเล่นกันนะคะสำหรับใครเนี่ยที่มาแบบเป็นกลุ่มเป็นแก๊งอะไรอย่างนี้ก็สามารถมากับเรือของทาง Smile Thailand Tour ได้นะคะเพราะว่าเขามีแบบหลายขนาดให้เราเลือกมากๆไม่ว่าจะแบบ เรือขนาดเล็กเป็นเรือหางยาวถ่ายรูปสวยๆนะคะมาแบบไม่เกิน10คนก็ไปเรือหางยาวมาแบบ50-60คนก็ไปเรือแบบลำเล็กนิดนึงที่เขาก็จะมีด้านบนเนี่ยให้แบบเพื่อนๆมายืนถ่ายรูปกันเหมือนกันนะคะหรือว่าใครมาเยอะๆก็มาเรือเฟอร์รี่ลำนี้นะคะแล้วก็มาถ่ายรูปหน้าเรือแบบนี้สวยๆเก๋ๆได้นะคะ เฮ้ยแดดเริ่มออกแล้วเดี๋ยวเราไปล่องเรือกันดีกว่าน่าจะถึงเวลาแล้วนะคะตอนนี้จะเที่ยงแล้วไปกัน ลองดู
เขามีเรื่องเล่าว่ามียักษ์กับมนุษย์อ่ะเขาสู้กัน
อ่าฮะ อือหือ
เพื่อแย่งลูกสาวเจ้าเมือง
อ๋อ
ใช่ แล้วทีเนี้ยเขาถือดาบสองอันยักษ์ก็ถือดาบเล่มใหญ่
อ่าฮะ
มนุษย์ก็ถือดาบเล่มเล็ก
อือหือ
เขาสู้กันแล้วทีเนี้ยต่างฝ่ายต่าง ต้องสัตราวุธ ภาษาลึกๆไปไหม ก็โดนดาบกันทั้งคู่แหละต่างฝ่ายต่างโดนดาบกันทั้งคู่
เอา โดน สู้กัน
ใช่แล้วทีเนี้ยดาบของทั้งคู่ก็กระเด็นไป
อ่าฮะ
แล้วยักษ์กับมนุษย์อะตายลง มนุษย์ก็จะเป็นเขาลูกเล็ก
อ๋อ
ยักษ์ก็จะเป็นเขาลูกใหญ่
อันนี้คือมนุษย์อันนี้คือยักษ์
นี่คือยักษ์ใช่แล้วทีเนี้ย
อ่า
ไอ้ดาบทั้งสองเล่มอ่ะ กระเด็นไปทั้งสองฝั่งกระเด็นกันไป ดาบเล่มเล็กจะเป็นตำบลกระบี่น้อย
กระบี่น้อย
ดาบเล่มใหญ่ก็จะเป็นตำบลกระบี่ใหญ่
อ๋อ
ประมาณนี้ก็เป็นเรื่องเล่าให้จำกันง่ายๆนะครับ
ให้จำกันง่ายๆว่าเรื่องเล่านี้คิดถึงกระบี่คิดถึงเขาขนาบน้ำ
ครับ ใช่ครับ
คือเราอยู่ตรงนี้ประมาณสัก15นาทีจะครึ่งชั่วโมงแล้วนะคะทริปต่อไปไม่ใช่ทริปสิรูททางต่อไปที่เราจะไปกันก็คือทะเลแหวกใช่ไหมคะ และตอนนี้นะคะเราก็ถึงที่ทะเลแหวกแล้วป้ายทะเลแหวกอยู่ข้างหลังปอนี่เองและตรงนี้นะคะก็เป็นจุดที่จ่ายค่าธรรมเนียมนะเขาบอกว่าเราเนี่ยจ่ายครั้งเดียวนะคะสามารถไปได้ทุกเกาะเลยทีเดียวโดยโชว์ใบนี้ให้กับเขานะคะ เสีย40 บาทแต่เที่ยวได้ทุกเกาะสำหรับ1วันนะคะถือว่าคุ้มค่ามากจริงๆแล้วก็ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ตรงทะเลแหวกทะเลแหวกที่เราอยู่เนี่ยมันจะประกอบไปด้วย3เกาะเนาะถ้าใครยังไม่เคยมาหรือแบบขี้เกียจอ่านนะคะก็สามารถดูคลิปปอได้เนาะเกาะแรกเลยนะคะก็คือเกาะหม้อนะคะเกาะทับแล้วก็เกาะไก่ด้านหลังปอนี่เองแต่ว่าตอนนี้ทะเลสวยมากและเดี๋ยวปอจะพาทุกคนไปดูทะเลน้ำแบบใสมากๆใสจริงๆเดี๋ยวทุกคนจะหาว่าโกหกไม่เลยจึ้ง นี่นะคะคือแบบ ใสจริงๆใสจนเห็นเท้าเลย คือเราอยากจะอยู่ตรงนี้นานๆแต่ว่าไม่ได้นะคะทุกคน เพราะว่ามันร้อนมากๆเหมือนกัน ถ้าสมมติว่าใครมาและอยากได้รูปสวยๆเนี่ยก็คือได้กลับไปแน่นอนนะคะกับน้ำทะเลใสๆเป็นอะไรที่ดีต่อใจมากๆเลย แต่เราคงจะอยู่นานกว่านี้ไม่ได้เพราะว่าเราจะเป็นลม <laughs> คือเมื่อกี้นะคะเราก็มาเสียค่าธรรมเนียมเนาะก็คือผู้ใหญ่เนี่ยคนละ40 บาทนะคะค่ายานพาหนะอีก20 บาทเราได้ยินว่าอีก20 บาทเป็นค่าอะไรสักอย่างแล้วก็ไปแลกน้ำเปล่าฟรี1ขวด ใช้ได้ทุกเกาะ
ครับผมสามารถใช้ได้ก่อน
ก็คือ 2 เกาะนี้ใช่ไหมคะได้หมดเลยเหรอคะ
ครับภายใน1 วันนะครับ <laughs> ภายในวันนี้นะครับ
ปั๊มวันพรุ่งนี้ให้ด้วยได้ไหมคะ โอเคค่ะ ไปเถอะค่ะเกาะพี่เขานานแล้ว
สำหรับโปรแกรม4เกาะนะครับ4เกาะหลักๆเลยก็จะมี4จุดหลักๆเนาะ
อ่าฮะ
ก็จะมี1คือทะเลแหวก
ทะเลแหวกก็คือตรงนี้
ใช่ใช่2คือเกาะปอดะ
เกาะปอดะ
นะ
อ่าฮะ
3คือจุดดำน้ำ
จุดดำน้ำ
ดูปะการังนะปะการัง snorkeling ดูปะการังน้ำตื้น
อืม
เนาะ แล้วก็จุดที่4ก็คือหาดไร่เล
อ๋อ
ใช่
อ่าฮะแล้วจุดดำน้ำห่างจากตรงนี้เยอะไหมคะ
อืม จุดดำน้ำนี่เราขึ้นอยู่กับ สถานการณ์คลื่นลมในแต่ละวัน แล้ว
อาจจะดำได้ดำไม่ได้
ไม่ใช่ดำได้นะคือดำได้ทุกวันแต่ว่าคือบางจุดบางที่คลื่นลมแรงเราต้องหาที่หลบคลื่นหลบลม
อ่าฮะ อ่า
เพราะว่าบางท่านไม่ลง
อ่าฮะ
ก็อาจจะได้ไม่เมาเรือกันเรือ
อ๋อมันก็จะโคลงเคงอันนี้คือเราก็มาจุดแรกแล้วเหลืออีก 3จุด
ใช่ มันจะโคลนมัน ใช่จุดแรกแล้ว เหลืออีก3จุด
โอเคค่ะใครสนใจมาทริปนี้นะคะก็
เนาะ ก็ ใช่ทริป4เกาะทะเลแหวก
4 เกาะทะเลแหวก
บวกกับหาดไร่เล
ไล่เลอีกที่หนึ่ง
ใช่สองอัน
งั้นเดี๋ยวเราไปจุดที่2กันเลย ใช่ค่ะรู้ว่าธรรมชาติเป็นสิ่งที่สวยงามแล้วเราก็ไม่ควรที่จะทำร้ายเขานะคะ อะไร <laughs> เฮ้ยสดชื่นมากๆเลย
วิตามิน
แต่ถ้าหันไปอีกฝั่งหนึ่งคือพายุหนักมากเลย บรรยากาศสวยมากนะคะแล้วก็จริงๆเนี่ยตามทริปของเขาก็คือจะพาเราไปดำน้ำนะคะแต่ด้วยความบอกตรงๆว่าหิวข้าว <laughs> เราก็เลยจะขอไปที่เกาะปอดะไปเลยนะคะเพราะว่ายังไงวันพรุ่งนี้ปอปอจะพาเพื่อนทุกคนเนี่ยไปดำน้ำที่เกาะพีพีอยู่แล้วนะคะเราก็จะได้เห็นความสวยงามอย่างเต็มที่นะคะแล้วเดี๋ยวเราไปเจอกันที่เกาะปอดะนะ โอ้ยสดชื่นมากๆเลยคือดีมาก และตอนนี้นะคะเราก็มาถึงที่เกาะปอดะเรียบร้อยแล้วนะคะ
ใช่เกาะปอดะก็จะเป็นเกาะที่ใหญ่ที่สุดในกลุ่มของ4เกาะมีพื้นที่เยอะที่สุด
อือฮะ
ครับ
ส่วนใหญ่ที่มาที่นี่มาทำอะไรกันบ้างคะ
ก็หลักๆก็เขาจะมาทานข้าวเที่ยงกันที่นี่ นะแล้วก็จะมานอนหาดที่นี่หาดจะสวย
อ่าฮะ
น้ำทะเลจะใส นะครับ
ที่สุดที่เราไปกันมา
ใช่ครับส่วนใหญ่ก็จะใช้เวลาที่กันประมาณชั่วโมงครึ่งรวมเวลาทานอาหารเที่ยง
อ่า อ่าฮะ แต่ก็สวยจริง
ก็จะมีในส่วนของอาคาร อำนวยความสะดวกให้กับนักท่องเที่ยว
ได้พักใช่ไหมคะ
ใช่ที่นี่ก็จะมีห้องน้ำด้วย
อ่าฮะ
แล้วก็มีร้านค้าสวัสดิการด้านโน้น แบบนี้แหละ
อันนี้คือเศษปะการัง
มันก็จะมี
มันตายแล้ว
รูตายแล้วมีรูพรุนๆอยู่เนี้ย
ปะการังเป็นพืชหรือเป็นสัตว์คะ
เป็นสระ
เป็นสัตว์
ใช่
กินไม่ได้
ตอบยาก <laughs> มีใครกินไหม ไม่มีเนาะ จริงๆมันจะ หนึ่งรูเนี่ยเท่ากับหนึ่งตัว
หนึ่งรูเท่ากับหนึ่งตัว
หนึ่งรูเท่ากับหนึ่งตัวเท่ากับว่าอันเนี้ยหักครั้งหนึ่ง
ตายหลายตัว
ก็เป็นร้อยเป็นพันตัวเนี่ย
เหรอคะ
ใช่
โอ้อันนี้เห็นรูมันไหมเนี่ย
อัน อัน อันนี้เรื่องจริงผมเรียนมาเนี่ย
อ๋อนี่เรียนมา
เรียนมาใช่ เพิ่งผ่านการอบรมจากกรมทรัพย์มาเนี่ยกรมทรัพยากร
โอ้รูอันนี้คือมีตัวของเขาเหรอคะ
ใช่ คือปะการังจะเป็นสัตว์สงวนด้วย
อุ้ยหนูไม่ได้เด็ดมานะเอาละอันนี้คือเขาตายตามธรรมชาติเหรอคะ
ใช่ ตายตามธรรมชาติครับแล้วพอ
เหมือนหมดอายุไข
ใช่ คือเขาคอยเป็นอะไรเขาเรียกเหมือนคอยซับแรงคลื่นด้วย
อืม
พอเขาหักปุ๊บเขาก็จะตายเขาแล้วมันจะเป็นหินปูนแบบนี้
เขาก็จะแข็ง หินปูน
ใช่แล้วเขาก็จะ โดนคลื่นซัดคลื่นซัดแล้วก็จะเปลี่ยนเป็นทรายอย่างเนี้ย
อ๋อเปลี่ยนเป็นทรายเหรอคะ
ใช่
อันนี้ถ้าทิ้งไว้นานๆคือเขาจะกลายเป็นทราย
ใช่ครับ
บดละเอียดกลายเป็นทรายเหรอคะแล้วเขาจะไปเกิดเป็นปะการังอีกไหม
ก็ ใช่ครับคือ
และตรงนี้นะคะก็เป็นด้านข้างของเกาะปอดะเนาะเป็นส่วนที่เงียบมากๆนะคะใครที่ชอบความเงียบสงบมานอนอาบแดดอะไรอย่างเงี้ยก็สามารถมาตรงนี้ได้นะคะหรือว่าใครจะไปถ่ายรูป signature ของปอดะกันก็ได้ด้านหน้าเลยคือถ้ามาถึงเราไม่ได้ถ่ายรูปด้านหน้าเนี่ยก็ถือว่ามาไม่ถึงปอดะนะคะเดี๋ยวเราไปถ่ายรูปกัน แต่ขอนั่งสูดบรรยากาศดีๆแบบนี้สักแป๊บนึงนะ สดชื่น และจุดตรงนี้นะคะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งจุดของปอดะนะคะที่ถือว่าเป็น unseen มากๆเพราะว่าปกติทุกคนเนี่ยเวลามาที่เกาะปอดะก็จะอยู่กันแค่โซนข้างหน้านะแล้วก็ข้างๆเยื้องมาอีกนิดนึงสำหรับการเล่นน้ำจะไม่ค่อยมีใครเดินมาลึกถึงขนาดนี้นะคะแต่จริงๆแล้วเนี่ยเราสามารถเดินมาได้นะคะเพราะว่าถ้าเดินตรงไปอีกเนี่ยก็จะมีพี่ที่เขาดูแลอุทยานนะคะหรือว่าเจ้าหน้าที่ที่ดูแลอุทยานเนี่ยเขาคอยดูแลรักษาความปลอดภัยให้อยู่ แต่ว่ามาที่นี่นะคะก็อย่าลืมนะถ้าเราเอาอะไรมาทานก็เก็บกลับกันไปด้วยนะคะแต่ว่าห้ามเก็บปะการังหรือว่า <laughs> ของที่นี่ไปนะทุกคนเก็บได้แต่ขยะเอาไปทิ้งเท่านั้น ดีจังเลย ดูในรีวิวก็แบบเฮ้ยมันไม่ได้ขนาดนั้นอะไรอย่างงี้แต่ว่าพอมาเห็นจริงๆแล้วมันแบบ มันมากกว่าที่เราเห็นอะจริงๆนะ รีสอร์ทใหม่ล่าสุดเนาะที่เขาจะอยู่ตรงอ่าวต้นไทรนะคะ
ข้างๆนู้นเลยจะออกแล้วข้างหลังครับ